นี่ผมชอบมากคือเขามีไซส์เล็กเล็กเล็กโคตรเล็กเล็กมินิมาให้
ใช่ครับ เหมือนรู้ว่าหูคนผมจะเล็กลงทุกปีอ่ะ
วิธีใส่ถูกต้องครับใส่ไปแล้วก็บิดนิดนึง
<laughs> นะครับ
อ่า บิดให้มันเข้าล็อก เรียบร้อยแน่นหนาดีไม่มีหล่น แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อน อย่าไปกดเล่นตีมือเลย แต่คือรู้ว่าฟังแล้วรู้ว่าอยู่ไหนครับคุณไม่สามารถแอบเมียคุยโทรศัพท์ได้ผมบอกแค่นี้
ใช่ครับ <laughs>
สวัสดีครับผมสนุกจาก Review Ventures ครับผม
สวัสดีครับ ผมเทนจาก Review Ventures ครับ
วันนี้เราอยู่กับอะไรครับ
Sennheiser
อ่าแบรนด์หูฟังจากเยอรมัน
โอ้เยอรมันเหรอฮะ
ครับผม Sennheiser ตัวนี้ชื่อรุ่น ซี เอ็กซ์ True Wireless
อ่ะครับ
อ่า สำหรับรุ่น ซี เอ็กซ์ นะครับ ก็จะเป็นรุ่นเขาเรียกว่าราคาดีเสียง
อืม
ราคาราคาจะเข้าถึงง่ายหน่อย แล้วก็เสียงดีเน้นเน้นเสียงแล้วก็เน้นราคา
อ่าครับผม อ่า ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นรุ่น True Wireless ของเขานะครับ นี่หน้าตาแบบนี้
อ่าได้
ถ้าปีที่แล้วใครเห็นรุ่นอะไรนะ ซี เอ็กซ์ สี่พัน อ่าถ้าอาร์
ครับผม
ซี เอ็กซ์ หน้าตาตัวนี้จะคล้ายๆเดิมนะครับ คล้ายๆเจ้าตัว สี่พัน ให้ดูอ่ะ นะครับ กล่องก็เป็นพลาสติกธรรมดา ไม่มีอะไรหวือหวา พอร์ตชาร์จอยู่อีกฝั่งหนึ่งข้างหลังเป็น ยู เอส บี ซี
อ่า
อ่ะ เวลาเปิดปุ๊บ เป็นแม่เหล็กผมชอบมากเลย
นะครับ
ผมชอบฝาเป็นแม่เหล็กที่สุด
อ่าปิดสิ
แล้วก็เวลาเอียง เวลาเอียงอย่างเงี้ย
อุ๊ไม่ตกด้วย
อ่ะ อันนี้ผมชอบนะ คือผมชอบหูฟัง True Wireless ที่ฝามันสามารถแบบคงตัวเองอยู่ได้แม้ว่าเราจะจับเอียงมันเพราะว่าเวลาที่แบบใช้บนรถสาธารณะรถเมล์อะไรเงี้ยบางทีมันเออนั่นแหละนั่นแหละ
อ่า อ่ะครับผม
แล้วมันน่ารำคาญมากเลยผมชอบแบบนี้มากเลย
<laughs>
อันเนี้ยถือว่าถูกต้อง ซึ่งตัวนี้นะครับก็กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์สี่
โอ้
ด้วยสามารถใส่ออกกำลังกายได้วงวิ่งอะไรงี้เหงื่อหยดใส่ไม่พัง
ครับผม อ่า กันละอองน้ำใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ่า
เน้นคือแบบฝนตกเบาๆ หรือว่าออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกว่ามันโดนได้ไม่พังอ่ะแล้วกัน
ครับผม
อ่ะเรามาดูวิธีใช้กันเลยถอดออกมา วิธีใช้นะครับตัวนี้ ตัวให้ดูจุกก่อนตัวจุกเนี่ยครับอ่ะเขามีเดี๋ยวผมต้องเปิดกล่องนิดนึง สิ่งที่ผมชอบจาก Sennheiser คือความจริงใจในการให้จุกหูฟังเขาครับ ปกติหูฟังเนี่ยเขาจะมีจุกมาให้สามไซส์ ก็คือไซส์ที่ใส่อยู่กับตัวหูฟังจะเป็นไซส์ M แล้วเขาก็จะมีไซส์เล็กและไซส์ใหญ่มาให้
ครับ
แต่ Sennheiser เขามีไซส์นี้มาด้วย ไซส์ที่เรียกว่าไซส์มันต้องข้างไหนเนี่ยผมงง นี่ เอ็กซ์ เอส หรือเล็กเป็นพิเศษ อ่า เลนส์ใหญ่เลนส์ใหญ่
ครับ
ให้ดูความเล็ก
อ่าอุ้ย
มันกระจุมกระจิ๋มมาก
เฮ้ยทำรู้สึกว่า Sennheiser รู้สึกว่าเรารีวิวมาสองตัวนะ
อ่าอ่า
ตัวนี้น่ะเล็กเหมือนกันนะ
ใช่ ซึ่งมันดีมากคือหลายคน คือหลายคนหูเล็กโดยเฉพาะผู้หญิง
ความน่าอัศจรรย์ใจของผมคืออะไรรู้ไหม
อะไรครับ
ว่าผมใช้ไซส์เล็กใช่ไหมเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วแต่ตอนนี้ไซส์เล็กณตอนนั้นสามารถไม่สามารถใส่หูผมได้อีกแล้ว
ครับ ครับ
ผมแบบเฮ้ยเราต้องใช้เล็กกว่านั้นอีกแล้วเหรอเนี่ย
เออ นี่ผมชอบมากคือเขามีไซส์เล็ก เล็ก เล็กโคตรเล็กเล็กมินิมาให้
ใช่ครับ เหมือนรู้ว่าหูคนผมจะเล็กลงทุกปีอ่ะ
อ่ะ วิธีนี้คุณเซ็นเซ็นใส่ให้ดูแล้วเอามา
อ่านี่ครับ
วิธีใส่ถูกต้องครับ ใส่ไปแล้วก็บิดนิดนึง
นะครับ
อ่าบิดให้มันเข้าล็อกเรียบร้อยแน่นหนาดีไม่มีหล่น แล้วมันก็เล็กด้วยใส่แล้วแบบดูดีดูดูดูแบบดูไม่มีอะไรยื่นมาหูเท่าไหร่อ่าระหว่างที่คุณกดเล่นจนมือถือผมไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อ่าใช่ครับ
อ่ะก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอก่อนอย่าไปกดเล่นตีมือเลย
อ่ะครับผม
อ่ะวิธีการใช้งานเขาใช้คู่กับแอปนี้นะครับ
อ่ะครับ
เป็นแอปชื่อว่า Sennheiser Smart Connect นะครับมีทั้ง
อ่ะ
iOS แล้วก็ Android เป็นแอปที่ต้องใช้คู่กัน
โอ้
อ่ะก่อนที่เราจะไปว่าแอปมันทำอะไรได้บอกการการเชื่อมต่อตัวนี้ไม่ธรรมดา
อ่ะครับ อ่ะเป็นไงครับ
มันเชื่อมด้วยนี่ครับ aptX
คืออะไรครับเนี่ย
เป็น codec บลูทูธคือพูดง่ายๆว่าหูฟังเนี่ยเวลาเชื่อมกับมือถือนะครับมันจะต้องเชื่อมมีตัวบลูทูธ codec
อ่ะครับ
เพื่อสำหรับส่งข้อมูลถ้าเป็นทั่วๆไปในปัจจุบันนะครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะใช้กันประมาณ เอ เอ ซี
อ่ะ
ซึ่งก็อ่าส่งก็เป็นอ่าเรียกว่าไงเสียงได้ประมาณ เอ็ม พี สาม สามร้อยยี่สิบแปด
อ่ะครับ
เค อะไรแบบนี้ถ้าจะเป็น aptX เนี่ยซึ่งเป็น Qualcomm ทำอันนี้ aptX เนี่ยจะใช้สำหรับมือถือ Android นะถ้าต่อกับ
อ่ะ
iPhone จะเป็น เอ เอซี
อ๋อเพราะว่าเป็นคอคอมใช่ไหมฮะ
อยู่เพราะว่า อ่าคือตัวตัว codec เนี่ยทางฝั่ง iPhone เขาจะไม่มี
อืม
แต่อ่าถ้าฝั่ง Android เขาจะมีส่วนใหญ่จะมีทั้งนั้นอ่ะผมแบบน้อย ในเอาอ่าเรียกว่าในปัจจุบันนี้ผมยังไม่เจอมือถือที่ไม่มี codec นี้เลย
อืมครับ
ยกเว้นหัวเว่ยเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องการค้า
อ่าอันนี้พอเข้าใจได้
อ่า อ่าครับแต่ถ้าเป็นแบรนด์ทั่วๆไปมีหมดอะ
อ่ะ
เครื่อง สามพัน สี่พัน มันก็มีเดี๋ยวนี้ซึ่งเจ้าตัว aptX เนี่ยก็คือส่งสัญญาณเสียงในระดับแผ่นซีดี
โอ้
อ่าก็ดีแล้วก็คือนอกจากสัญญาณเสียงว่าพวก delay ก็จะน้อยลงด้วยเวลาใช้ aptX นะครับอ่ะ
อืม
สำหรับการควบคุมเขาจะใช้การแตะที่คุณเทนแกะแตะเล่นจนมือถือผมงงไปหมดอันนี้สังเกตไหมเวลาใส่เขาจะมีเสียงผู้เสียงผู้ชายพูดใช่ไหม
ตอนใส่ตอนแรกใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวผมลองดูสิผมไม่ได้สังเกตเลย
ใช่ อันนี้อาจจะไม่ได้เพราะมันเชื่อมต่อแล้วอันนี้ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นเสียงเสียงพูดเลยเวลาเปิดปุ๊บมันขึ้นมันพูด power on
อ๋อ
ถ้าเรา เชื่อมต่อเสร็จก็บอก connected อย่างนี้
อื ม
เวลากดวางสายมันก็บอก call ended คือแบบมันมันมีมันคือเรารู้ว่าทำอะไรมันเรารู้ทันทีอะจากการฟัง
อ่าครับ
อ่ะอันนี้คือที่ชอบอะเพราะว่าบางทีปกติเขาจะใช้เสียงเป็นแบบเสียงโทนแบบติ้งติ้งติ้งอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเราก็
อ่าใช่ครับ ไม่รู้
เออมันหมายถึงอะไรหรอ
เสียงนี่คืออะไร
ใช่
แบตจะหมดเลย
อ่ะพูดอย่างนี้จบอ่ะไหนใส่แล้วเห็นแล้วไฟข้างหน้าเขามีไฟนะ
<laughs> อ่า
อ่ะไฟข้างหน้านี้คือบอกปริมาณแบต
โอ้ครับ
สีเขียวเนี่ยคือแบตเต็มเพราะผมเพิ่งชาร์จ ถ้าแบตเหลือครึ่งนึงเนี่ยครับจะเป็นสีเหลืองแล้วถ้าแบตใกล้หมดแล้วคือสีแดง
อ่า อ่านี่ครับ
แต่ถ้าไฟข้างหน้ากระพริบ คือเตรียมหมดสุดๆแล้ว
<laughs> หมดสุดแล้ว
ชาร์จได้แล้วขอร้อง อย่าทรมานกันอีกเลย
<laughs>
อ่ะใส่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 เข้าไปนะครับสำหรับการควบคุมนะครับตัวนี้เขาก็ให้มาครบมาก
อ่าครับครับครับอ่ะ
แล้วผมก็ชอบสัญญาณเสียงของเขาด้วย อ่า เรียบร้อย
เป็นเสียงผู้หญิงอ่ะเขาอยากจะ
เสียงผู้หญิงอ่าใช่ไหม อ่าการควบคุมนะครับ แตะหนึ่งทีมันจะเป็นการเล่นเพลงหยุดเพลง
เล่นเพลงใช่ไหม
แตะข้างไหนก็ได้ จะมีเวลาแตะจะมีเสียงตึ้งตึ้งใช่ไหม
อ่าเรียบร้อย
ถ้าแตะสองทีอ่ะถ้าแตะข้างซ้ายอ่ะมันจะเป็นการย้อนกลับเพลงที่แล้ว ถ้าแตะข้างขวาจะเป็นเพลงถัดไป ลองแตะดูมันจะเสียงโทนไม่เหมือนกัน ลองทีอ่ะลองกดดู
ตุ๊ด
มันมันจะแบบ มันจะอ่ะ สองทีมันมันตึ้งตึ๊ดอย่างเงี้ยได้ยินปะ
อ่าตุ๊ดตุ๊ดอย่างงี้อ่า
ใช่ไหมใช่ไหมอันแรกมันจะแบบเสียงแล้วก็สูงขึ้นมาหน่อยนึง
อ่าครับตุ๊ดตุ๊ด
อ่ะอีกอันนึงคือกดสามทีมันจะเป็นการเรียก
อะไรอย่างงี้
assistant ลองดู
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดคือมันเหมือนรู้สึกว่ามันพยายามจะทันให้ตามเรากดอะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
อ่า แล้วแล้วมันจะไล่เออผมชอบมากเลยนะมันทำให้รู้ว่ากดไปกี่ทีแล้วจริงๆเออมันเอ้ยมันมันจะมันจะดังตามที่เรากดเลยนะ
<laughs> ใช่ครับมันจะนิดนิดเล็กนิดหน่อยอ่ะอ่า
อ่า แล้วก็จริงๆมีอันนึงก็คือกดค้างถ้ากดค้างข้างขวาคือเพิ่มเสียงถ้ากดค้างข้างซ้ายคือลดเสียงครบแล้วครบแล้ว
อื ม อืม ครับ
การควบคุมถือว่าครบชอบมากอันนี้เป็นไอเดียดีมากเลย
จริงครับ
อ่า ต่อมาเราต้องพูดแล้วเรื่องเสียงเป็นไงบ้างครับคุณเทนลองฟังมาแล้ว
อืม เสียงนะเออบางบางเพลงที่ผม
ครับ
ไม่เพลงที่ส่วนใหญ่ตอนเนี้ยผมก็ฟัง Spotify นะ
อ่า
อ่าก็จะฟังกับตัวโทรศัพท์ไปแหละแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนหูฟังเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวนี้อย่างว่าผมมีแต่หูฟังที่มีสายอะนะ
ครับ ครับ
อ่าก็เลยต้องฟังไร้สายซึ่งผมมีแค่ตัวเดียว
อ่า
เนี่ยพอฟังตัวนี้เนี่ยมีเพลงหนึ่ง มีเสียงเสียงหนึ่งที่ผมไม่ได้ยินมาก่อนว่ามันจะมีในเพลงนี้ดังขึ้นมา แบบเฮ้ยแบบ เหมือน unlock achievement สักอย่างเพลงที่เราฟังมาตลอด
อ่า
นะครับซึ่งต้องบอกครับว่าเพลงนี้เหมือนมันเก็บรายละเอียดได้ดีเลยนะครับก็คือเพลงเสียงเล็กๆเนี่ยที่ถ้าเราตั้งใจฟังดีบางครั้งเนี่ยมันขึ้นมาเลยนะนะครับแล้วก็ในส่วนของเสียงร้องเนี่ยนะครับถือว่า
อืม
โอเคเลยนะครับแล้วก็ส่วนเวทีเสียงเนี่ย เหมือนบางเพลงเนี่ยก็เวทีเสียงดีเหมือนรู้สึกว่าเหมือนอยู่ที่เพลงช่วยแล้วแหละว่าผู้ผลิตเนี่ยเขาจูนมาดีหรือเปล่า
ครับผม อ่าครับ
นะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะเพราะว่าปกติมันไม่ค่อยเวทีเสียงมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
บางตัวถือไม่มีเลยจะแบบเวทีเสียงแคบไปเลยแต่ตัวเนี้ยถือว่าแบบอ่ะเวทีดีใช่ครับแล้วก็พวกเสียงเล็กๆอย่างพวกเสียงกระซิบจากนักร้องอย่างเงี้ยหรือแบบคอรัสอะไรเงี้ย
ทำได้ดีอ่า เก็บ
แบบมันมากระซิบอยู่ข้างหูอ่ะ
อ่า
อ่านะครับถือว่าแบบเอ้ยเก็บรายละเอียดโอเค
แล้วก็เป็นสไตล์เสียงสไตล์ Sennheiser นี่คือเขาบอกนะในโฆษณาเนี่ยใบใบคู่มือเขาให้มาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแบบ
ครับ
German made
โอ้
driver ตัว driver เสียงเขาอะ อ่าก็คือคือเหมือนกับตัวเสียงเสียง signature ของ Sennheiser แล้วก็เป็น
อ่าครับ
German made เจ็ดมิลลิเมตร Dynamic Driver เลยอ่า
อืม
ก็คือแบบเอกลักษณ์เสียงของ Sennheiser มาครบมาใครชอบเสียงแบบ
อ่าครับ
Sennheiser ชอบชอบตัวนี้แน่นะอ่าซึ่งผมว่ามันเป็น
เนเซอร์ ตัวนี้แน่นอน
Sennheiser เป็นหูฟังที่ทำเสียงออกมาได้ฟังน่าฟัง
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ฟังได้นานๆไม่เบื่อไม่ล้าหู
อ่าใช่ครับไม่ล้าหูเลย
ชอบมากอ่าสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ
อ่าครับ
ถือว่าทำดีมากครับ
กี่ชั่วโมงครับ
อ่า หูฟังอย่างเดียวอะชาร์จเต็มในกล่องปุ๊บมาใส่หูเนี่ย
อ่ะ
ฟังได้เก้าชั่วโมง
อุ้ย ทั้งวัน
ทั้งวัน นอกจากทั้งวันแล้วสมมุติคุณนั่งเครื่องบินที่แบบยาวๆไฟล์ยาวๆจริงอ่ะหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงมันยัง
อ่ะ ญี่ปุ่นหกชั่วโมง อ่ะที่สนามบินสักชั่วโมงหนึ่ง บนเครื่องอีกหกชั่วโมงไปถึงนู่นก็คุณอาจจะล้างหน้าอะไรก็อาจจะถอดแล้ว
ได้ สบาย
กลับไปถึงโรงแรมพอผมว่าพอเออ
แต่ถ้าชาร์จกับเคสด้วยเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ดชั่วโมง โห
unlimited ในวันนั้นนะครับวันนั้นน่ะไม่ต้องไปญี่ปุ่นน่ะคุณคุณคุณลงเครื่องปุ๊บคุณอาจจะเก็บแล้วก็มันก็ช้ามาทีก็เต็มแล้ว
ยี่สิบเจ็ดชั่วโมงคือคิดจริงๆอ่ะคุณสามารถฟังทั้งวันนะ <laughs> ยังยังแบตยังเหลือ
ใช่ทั้งวันน่ะใช่ครับ
ใช้งานจริงๆนะผมว่าสมมติถ้าเราใช้กันแบบทั่วไปในเมืองที่แบบเราฟังกันเฉพาะตอนเดินทางอ่ะ
อืม
ทั้งอาทิตย์ชาร์จที
ใช่ครับ ยาว
เออ work ผมแบบชอบมากเลยแบตแบตดีแบตดี
ๆใช่ครับ
อ่ะ ส่วนเสียงอ่าคุยโทรศัพท์ผมก็ไปลองมาแล้วก็ด้วยความคือ
อ่ะครับผม
Sennheiser เขาไม่ได้เด่นมากอยู่แล้วเรื่องคุยโทรศัพท์
อืม
ลองก็ถือว่าคุยได้ไม่ได้ ไม่ดีไม่แย่
คือที่ผมฟังอะนะครับก็คือเสียงเสียงดัง
อ่า เสียงดัง
ดังเลยแหละ
อ่าเสียง
คือดังจนอาจจะ
คือเสียงคนพูดชัดดีแต่ว่าเสียงอื่นๆก็มา
ใช่ครับ เสียงรอบข้างตามมาด้วยใช่ครับ
อ่าแต่ก็แบบไม่ได้แย่จนแบบฟังไม่รู้เรื่องคือผมเคยใช้หูฟังสายสายบางตัวคือแบบ
ใช่ครับ แย่
อ่ามันมันนั้นดูเสียงรอบข้างให้ดังกว่าเสียงคนพูดจนเราฟังไม่ออก
อ่า อืมครับครับ
ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ขนาดไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นใช่ครับคือ
อ่าเรายังเรายังได้ยินว่า
รู้ว่าได้ยินแต่ว่ามันไม่รบกวนเราเลยอะจริง
อ่าไม่ได้รบกวนกันอ่าแต่คือรู้ว่าฟังแล้วรู้ว่าอยู่ไหนอ่ะคุณไม่สามารถแอบเมียคุยโทรศัพท์ได้ผมบอกแค่นี้
ๆใช่ครับ <laughs> ซื้อไหมครับ <laughs> เอาโอเคเอากลับกลับกลับมากลับมากลับมา
อ่ะ ก็
อ่าสรุปตัวนี้นะผม
ครับ
ถ้าราคาคิดว่าประมาณน่าจะ
อ่ะไม่ต้องประมาณอ่ะผมบอกเลย
สี่ห้าพันนะ เท่าไหร่ครับ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อืม
เดี๋ยว นี่นะครับ ราคาสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
สองปีนะ
บาทนะครับสามารถใส่โค้ดลดเพิ่มได้อีก
อ่า
แล้วก็มีของแถมด้วยมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท เป็นตัวเป้ที่สะพายนะนะ
อืม
แล้วก็
ประกันสองปีอีก
อ่า แล้วก็ตัวเป้เนี่ยสามารถเสียบชาร์จแบตได้ ตัวคือ
เฮ้ย
คือคุณสามารถเอา power bank ใส่ไว้ในเป้แล้วก็
อ๋อ
ข้างนอกเป็นสาย ยู เอส บี ที่เราสามารถเสียบชาร์จมือถือได้
อ๋อคือคือเราไม่ต้องถอดซิปลากสายให้ยุ่งยากอะไรอ่า
ถูกต้องนะครับ อ่า แล้วก็ประกัน สอง ปีตามสไตล์ของ
อ่าครับผม
Sennheiser เขาประกัน
Sennheiser
สอง ปีอยู่แล้ว
นะครับคือเสียงเนี่ยไม่ไม่รบกวนการทำงานของสมองและหูคุณแน่นอนนะครับไม่ล้านะครับถือเสียงถือว่าดีนะครับเบสถือว่า
อ่า
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ปกติและดี
อ่า
นะครับ ไม่ได้แรงจนเกินไปแต่แบบก็ไม่ได้เสียคุณภาพไปเลยถือว่าคุณภาพดีอยู่
ครับ
นะครับ ก็เสียงร้องทำได้โอเคนะครับ
ครับ
เสียงเล็กๆน้อยๆ อาจจะเป็นเสียงการกระทืบเท้าของคนนะครับ
อ่า
ยังได้ยินอยู่
ครับ
นะครับ ถือว่า จูมาดีเลยตัวนี้นะครับ แล้วค่าตัวก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการมาก
ครับผมอ่า
และแบตอีกนะครับ หมดโควิดยาวนะครับ ผมเชื่อว่าต้องต้องเป็นขวัญใจนักเดินทางแน่นอน
ครับผมอ่าสำหรับผมนะก็อ่าสำหรับค่าตัวอาจจะดูแพงไปนิดสำหรับหูฟัง True Wireless ที่ไม่มีระบบตัดเสียงรบกวน
อืมครับ
แต่ถ้ามองว่าคุณเป็นแบรนด์ Sennheiser ที่ได้เสียงระดับ Sennheiser ผมถือว่าราคาโอเค
อ่าครับ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เพราะว่าอ่า
เพราะว่าบางคนก็ไม่ชอบตัว noise cancelling เนื่องจากมันมีเสียงอะไรบางอย่างที่อาจจะปวดหัว
อ่า
อ่ะนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็
ก็ถือเป็นทางเลือกหนึ่ง
อืมผมก็มองว่าเหมือนกับหูฟังแบรนด์ที่ให้เสียงแบบนี้มันไม่ได้หากันง่ายๆ เป็นเสียงที่ Sennheiser เขาทำได้แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าใครชอบผมว่าก็คุ้มคุ้มค่าราคามันอยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่าโอเค
ใช่ใช่โอเคโอเคนะครับ
อ่า
เทียบกับแบตด้วยนะ
อ่าแล้วแบตแบตคือดีมากผมชอบมาก เก้าชั่วโมงแล้วชาร์จ ยี่สิบเจ็ดชั่วโมงนี้แบบอ่า
<laughs> ยาว
มันคือเหมาะกับการเดินทางมากๆ
ๆ ใช่ครับ
จริงนะครับแล้วแบบต่อให้ไม่มี noise cancelling แต่ว่าพอมันเป็นเรียกว่าไง in ear มันก็สามารถตัดได้ระดับหนึ่ง
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่านะครับก็ก็ไปถ่วงกันเอาเองว่าเป็นยังไงเพราะว่าอ่ามันก็เป็นหูฟังที่มีจุดเด่นทางด้านเสียง ซึ่งก็อาจจะหายากนิดนึง
อ่าใช่ครับ
เพราะสมัยนี้ส่วนใหญ่เขาจะเน้นฟีเจอร์กันพอสมควรเสียงก็อาจจะ
อ่าใช่ไร้สายเราจะไม่ค่อยเจออะไรอย่างนี้
อ่า
นะครับ ใช้สายที่เป็น True Wireless ด้วยนะอ่า
ใช่
นะครับ
ก็ลองดูนะครับสำหรับตัวนี้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
สิบ
รุ่น ซี เอ็กซ์ True Wireless จาก
อืม
Sennheiser
Sennheiser อ่าครับประกันสองปีด้วยอ่า
ถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ดูคลิปรีวิวนี้จบแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel เรา Channel อะไรครับ
Subscribe อ่า นะครับ Channel Review Ventures ครับผม
โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เย้
เย้
นะครับ
อ่าบิดให้มันเข้าล็อกเรียบร้อยแน่นหนาดีไม่มีหล่นแล้วมันก็เล็กด้วยใส่แล้วแบบดูดีดูดูดูแบบดูไม่มีอะไรยื่นมาหูเท่าไหร่
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ คือถึงมันจะรู้สึกเสียวมากว่าอาจจะหลุดหรือเปล่าแต่
ไม่หลุด
ไม่ครับ หลุด <laughs> ตัด ตัด ตัด
<laughs> คุณไปตัดเองเลย
<laughs>